ต้องรู้ก่อนว่าการนอนกรนคืออะไร
ค่ะ
ก็คือการนอนกรนมันเกิดจากการที่ทางเดินหายใจส่วนบนอุดตัน
ค่ะ
ซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ตรงไหนก็คือเริ่มตั้งแต่จมูกไปจนถึงแถวแถวกล่องเสียงได้เลยอ่าซึ่งเกิดจากอะไรได้บ้างอย่างเช่น บางคนน้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะแล้วทำให้แทนที่จะแบบช่องคอโล่งๆมันก็ไปเบียดทางเดินหายใจให้แคบอ่าบางคนจมูกบวมแล้วแต่คนด้วยค่ะ
ค่ะ
บางคนมีปัญหาคางหด แล้วทำให้โคนลิ้นไปบังทางเดินหายใจข้างหลัง บางคนต่อมทอนซิลโตอะไรเงี้ยค่ะ บางคนเด็กมีต่อมอะดีนอยด์โต โคนลิ้นใหญ่ หรือว่ามีลิ้นไก่ยาว ช่องคอย้วย ช่องคอหย่อนอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนมีโรคประจำตัวที่อาจจะทำให้เกิดการหย่อนมากขึ้น อย่างเช่นตัวฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะ เพราะฉะนั้น ทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยพอมันแคบเสร็จแล้วเวลาที่เราหลับมันจะเกิดการหย่อนมากขึ้นได้อ่าแล้วเวลาที่ลมมันผ่านเร็วๆลมมันผ่านเร็วๆปุ๊บมันก็จะเกิดอวัยวะมันมาตีกันมันก็เกิดเป็นเสียงกรนขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเป็นมากเข้ามากเข้าอาจจะทำให้เกิดหยุดหายใจขณะหลับได้ด้วยอ่าซึ่งจะสังเกตยังไงบางคนจะรู้ตัวคืออยู่ดีต้องตื่นมาหายใจเฮือก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอนนอนอยู่ดีรู้สึกโอ้ยต้องต้องตื่นเลย ตื่นมาหายใจหายใจอย่างเงี้ยค่ะอ่าหรือว่ามีคนบอกว่าอุ้ยเนี่ยเธอตื่นต้องหายใจเฮือกกลางคืนนะอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนไม่รู้ตัวว่ากรนหรือเปล่า
ค่ะ
ปัจจุบันก็จะมีแอปพลิเคชันบางอันที่ฟรี แล้วก็โหลดแล้วมันก็จะอัดเสียงดูว่าเรากรนไหม
ค่ะ
อ่ะพอเป็นมากๆเข้าออกซิเจนอาจจะตกได้ แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้
ค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงด้วย ถ้าเกิดว่ารุนแรงน้อยๆอาจจะทำให้แค่คนข้างๆนอนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ารุนแรงเยอะมากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคอื่นๆได้ด้วย ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้อย่างเช่นโรคอะไรบ้างอ่าอย่างเช่นง่วงมึนหลับในกลางวันโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคหัวใจวายโรคความดันโลหิตสูงอ่าบางคนอาจจะเกี่ยวกับเบาหวานด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองทางนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมีวิธีการรักษาไหมมีวิธีค่ะ ขึ้นอยู่กับว่า บุคคลเนี้ยตันตรงไหนอ่าอย่างเช่นบางคนตันที่จมูก
ค่ะ
อย่างอันนี้มีครูอันนึงบอกว่านอนอ้าปากก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จมูกจะแน่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ต้องไปดูว่าจมูกมีอะไรตันไหมมีเนื้องอกหรือเปล่าหรือว่ามีเยื่อบุจมูกบวมไหมอะค่ะก็ไปตามรักษาตรงนั้น อ่าหรือว่าบางคนเป็นเยอะมากเลยตันทุกสิ่งอันน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะใช้เป็นพวกตัวเครื่องอัดอากาศขณะหายใจเข้าก็ได้อ่าอันนี้มันก็จะเหมือนเครื่องเป่าลูกโป่งสมมุติเราเป็นลูกโป่งแฟบ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเครื่องนี้มันก็เป่าให้ทางเดินหายใจถ่างขยาย
ค่ะ
อ่าแล้วคุณหมอเขาจะดูอีกทีว่าพอมันได้แรงดันเท่านี้แล้วนะอ่ามีค่าการหยุดหายใจขณะหลับที่เหมาะสมหรือยังหรือว่าตัวมอนิเตอร์อื่นๆดีหรือยังเนี่ยค่ะสรุปก็คือต้องไปดูก่อนว่าเป็นตรงไหนแล้วก็รักษาตรงนั้นแต่ถ้าเป็นเยอะๆจริงๆก็อาจจะใช้เป็นเครื่องตัวเครื่องอัดอากาศขณะหายใจเข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องไปดูก่อนว่า ตรวจร่างกายเจออะไร
ค่ะ
มีตรงไหนโตตรงไหนหย่อนโรคประจำตัวมีภาวะแทรกซ้อนแล้วหรือยังอย่างเงี้ยค่ะค่าหยุดหายใจขณะหลับเท่าไหร่อันนี้ต้องไปทำ sleep test อีกทีอันนี้คุณหมอจะประเมินอีกทีว่าจะต้องส่งไปทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นแต่ว่ามีวิธีรักษาค่ะ
อืม ค่ะค่ะ